ช่วงตามดูผู้แทนเขต 5 สงขลา พรรคประชาธิปัตย์ นายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง สส.สงขลา เขต 5 พรรคประชาธิปัตย์ นายกชายและสส.สุภาพร กำเนิดผล สส.สงขลาเขต 6 พรรคประชาธิปัตย์ นัดรวมพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลสำนักแต้ว เพื่อพูดคุยพบปะหารือกับประชาชนในพื้นที่ตำบลสำนักแต้ว รับฟังปัญหาต่างๆ เพื่อนำไปบูรณาการร่วมพัฒนาในพื้นที่จังหวัดสงขลา และข้อเสนอแนะทุกข้อจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่สำนักแต้ว นายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง บอกว่าจะนำไปสู่การแก้ปัญหาต่อไป ตำบลสำนักแต้วแต่เดิมมีชาวจีนมาตั้งสถานที่เป็นสำนักของคนจีน ประกอบอาชีพค้าขายปลูกผักอยู่ในสวน ชาวบ้านละแวกนั้นเรียกว่านักแต้ว ต่อมาเมื่อเกิดเป็นชุมชนใหญ่ขึ้น ผู้นำชุมชนของตำบลได้เรียกชื่อว่าสำนักแต้วมาจนถึงปัจจุบัน ตำบลสำนักแต้วมีพื้นที่ชายแดนติดต่อกับรัฐเคดา ประเทศมาเลเซีย พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าไม้ เป็นที่ราบและบางแห่งเป็นที่ราบสูง มีแม่น้ำลำคลองไหลผ่านตรงกลาง แบ่งพื้นที่ออกเป็น 10 หมู่บ้าน มีประชากรรวมทั้งสิ้นประมาณ 11,700 คน และมี 2,971 หลังคาเรือน มีอาชีพทำสวนเป็นหลัก ตามดูผู้แทนนายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง